กดยัง
แล้ว กลับเอ๊ะกลับกลับ
ไปไหนแล้วอยู่นี่ก่อน
ปวดปานปวดปาน ปวดปานปวดปานยิ้มนี้ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ปวดปันทำน่ารักสิน่ารัก น่ารักน่ารัก